หนูกระท้อนย้อนมิติ เช้าวันเสาร์ที่อากาศแจ่มใส กระท้อนจ๋าตื่นได้แล้วลูกสายแล้วนะคะ คุณแม่ขาหนูขอนอนต่ออีกนิดนะคะแม่ เมื่อคืนหนูนอนดึกอะค่ะ ก็หนูกระท้อนเล่นเกมใน iPad ตลอดเลย ไม่เห็นเกี่ยวกันเลยนี่คะ ในเวลาตอนเที่ยง ขณะกระท้อนรับประทานอาหารร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ กระท้อนนั่งเล่น iPad ไม่สนใจรับประทานอาหาร กระท้อนลูก วาง iPad แล้วกินข้าวได้แล้วนะลูก เดี๋ยวค่ะ กระท้อนไม่สนใจและเล่นแต่ iPad อยู่ตลอดเวลา ในเวลาต่อมา กระท้อนเดินมาหาคุณแม่ที่กำลังปลูกผักอยู่ในสวน คุณแม่คะ หนูขอเงินเติมอินเทอร์เน็ตได้ไหมคะ หนูเล่นเกมไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ได้จ้า ทำไมคะคุณแม่ ก็หนูเคยสัญญากับคุณแม่แล้วใช่ไหม ว่าจะช่วยแม่ทำงานบ้าน แล้วก็ประหยัดเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัว ไม่ฟุ่มเฟือย แต่หนูไม่เคยทำตามเลยนะลูก คุณแม่ใจร้าย กระท้อนทำหน้าไม่พอใจ เลยเดินกระทืบเท้าออกไป กระท้อนเดินออกมาจากคุณแม่ด้วยอารมณ์น้อยใจคุณแม่ จึงจับ iPad มาดู แต่ก็เล่นไม่ได้ เพราะคุณแม่ไม่เติมอินเทอร์เน็ตให้ และพูดออกมาว่า เบื่อที่สุดเลย ถ้าไม่มี iPad ไม่ชอบเลย กระท้อนค่อยๆลืมตา แล้วมองไปข้างๆ เห็นว่ารอบๆข้างของตนเองต่างไปจากเดิม ภาพที่เห็นเป็นบ้านเรือนสมัยโบราณ มีคนเดินไปมาขวักไขว่ ที่นี่คือที่ไหนอ่ะ สวัสดีจ้า เธอเป็นอะไรเหรอจ๊ะ หยุดร้องไห้ก่อน ฉันชื่อกระท้อน ฉันหลงทางอ่ะ ใจเย็นๆนะจ๊ะ ฉันชื่อกระถิน บ้านอยู่ท้ายหมู่บ้าน ไปพักบ้านฉันก่อนนะจ๊ะ ณ บ้านของกระถินที่เป็นบ้านไม้ริมน้ำ ในมือเธอคืออะไรจ๊ะ iPad ไง เธอไม่เคยเห็นเหรอ แต่มันไม่มีสัญญาณเลย ฉันไม่เคยเห็นมันเลย แม่ของกระถินเดินมาที่เด็กทั้งสอง ฟังเรื่องราวต่างๆจากกระถิน และบอกให้กระท้อนพักที่นี่ก่อน กระถินจ๊ะ วันนี้ลูกอย่าลืมรดน้ำผักด้วยนะลูก เดี๋ยวแม่จะออกไปหาปลามาทำอาหารเย็นนี้ จ้าแม่ ณ แปลงผักเล็กๆหลังบ้านของกระถิน กระถินกำลังรดน้ำผักอย่างตั้งใจ เราไปห้างกันไหม ฉันอยากกินขนมแล้ว ฉันไม่เข้าใจที่เธอพูด ที่นี่ถ้าจะกินขนมต้องทำเองนะ ไม่มีแบบที่เธอพูดหรอกจ้า ถ้าอยากกินขนม เราต้องทำเองนะจ๊ะ ผักพวกนี้ก็เหมือนกัน จะกินเราก็ปลูกเอง เพื่อเป็นการประหยัดพอเพียง ไม่สิ้นเปลือง ฉันว่าเราไปเล่นน้ำกันแทนได้ไหม เธอจะรดน้ำทำไม แม่เธอไม่อยู่ละ ไม่ได้หรอกจ้า ฉันต้องช่วยแม่แบ่งเบางาน แล้วฉันก็สัญญาแล้วว่าจะทำด้วย กระท้อนนึกถึงตัวเองเมื่อก่อนว่า ตนเองไม่เคยมีความกตัญญู ช่วยพ่อแม่ แล้วยังชอบโกหก ไม่ช่วยงาน เธอช่างมีความรับผิดชอบจริงๆ ฉันต้องเอาเธอเป็นแบบอย่างแล้วล่ะ จ้า ฉันมีแบบอย่างที่ดีคือพ่อกับแม่ฉันที่เป็นแบบอย่างในใจฉันเสมอ จ้า ฉันช่วยเธอรดน้ำนะ ถ้าได้ทำงานเหนื่อยๆแล้วมานั่งรับลมเย็นๆแบบนี้ รู้สึกสบายที่สุดเลยเนาะกระถิน ใช่ๆ น้ำใสๆ ลมเย็นๆ สบายที่สุดเลย ที่บ้านของเธอมีแบบนี้บ้างไหม อืม ก็มีนะ แต่เราไม่ค่อยได้สนใจเลย เพราะวันวันหนึ่งเราก้มหน้าเล่น ไอแพด ทั้งวัน ถ้าได้กลับบ้านเราก็จะไปนั่งรับลม เอาขาแช่น้ำอย่างนี้บ้าง อืม ดีเลยนะ ไว้เรามาเที่ยวด้วยกันอีกนะกระท้อน ทั้งสองมานั่งเล่นริมน้ำ อากาศเย็น ลมพัดอ่อนๆ ด้วยจากการช่วยกันทำงานมาจนเหนื่อยอ่อน จึงทำให้เด็กทั้งสองเผลอหลับไป กระท้อน ลูก กระท้อน ตื่นจ้า ลูก ค่ะแม่ อ้าว หนูหลับไปเหรอคะ ขณะที่กระท้อนค่อยๆลืมตา ในมือมี ไอแพด อยู่ ทำให้กระท้อนคิดได้ว่าเกิดอะไรขึ้น จึงบอกกับคุณแม่ไปว่า คุณแม่คะ ต่อไปหนูจะเป็นเด็กดี มีความพอเพียง ไปช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ ในงานที่คุณแม่มอบหมายทุกครั้งเลยค่ะ จ้า แม่ดีใจมากๆเลย ที่ลูกมีความกตัญญู ซื่อสัตย์ และมีความคิดแบบนี้ ค่ะ คุณแม่ ต่อไปหนูจะมีอุดมการณ์คุณธรรมในใจ เพื่อเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ การเป็นลูกที่ดี เราต้องเริ่มจากสิ่งไหนก่อนนะ อืม ใช่สิ เราต้องเขียนไว้ด้วยกันลืม ก่อนอื่น เราต้องไม่เล่น iPad เยอะเหมือนแต่ก่อน ต้องเล่นให้เป็นเวลา ใช้ประโยชน์จาก iPad ในด้านการศึกษา ช่วยคุณแม่ทำงานบ้าน ล้างจาน กวาดบ้าน ช่วยคุณพ่อทำสวน รดน้ำต้นไม้